เปิดช่อง
อ๋อ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
ส่งซิกเลยยัง action อยู่
พบ พบ พบกับเรานะครับ พบพบพบกับกับเรานะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
เอ๊ะให้ทำงานแล้วยังเก๊กโหลอยู่นะคะ
โอ้
ไม่ไหวเลย
ทำไมดุเทนอนี่นอ เป็นยังนอ เป็นยังนอ
เป็นคนนี่แหละ
ธรรมศาสตร์เลยนะ
<laughs> อ่าทำงานค่ะ
ครับผมอยู่กับเรานะครับ ในช่องพลายแซมสันเช่นเดิมนะครับ
อืม ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะไปไปดูเขาทางนู้นน่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านแป๊บซี่นะครับ
ไปค่ะ เวลาแท็กซี่วันนี้ อ่า ได้เวลาควานจะพา พี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ไป กลับบ้านนะคะ
ไปกลับกลับ กลับที่บ้านยี่สิบหลังนะครับ
อืม แม่ก็มารับแล้วนะคะนน
คุณแม่คุณลูกก็มารับช้างแล้วนะครับ
มารับช้างกลับบ้านค่ะ
โอ้ ทำไมแม่ไว้นี่ล่ะครับ
โอ้เกรงใจนะคะค่ะ
โอ้เกรงใจนะครับ เกรงใจ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คุณภูเก็ตก็ลำบากไปมาหลายที่ค่ะ
อืม
อ๋อนายจะ
ค่ะ ที่เดียวก็ไม่ค่อยลำบาก
วิ่งข้างบนเนาะ
ทางนู้นก็อยู่สองเชือกเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมควาน
ทางนี้ก็เชือกหนึ่งก็วิ่งวิ่งไปวิ่งมาเนาะ
ควานก็จะเหนื่อยวิ่ง
ใช่
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงค่ะเพราะว่าระยะทางก็หลายกิโลอยู่
ค่ะ
เอาเราไปดู
ประมาณ
เดี๋ยวก็จะพามาอีกเรื่อยๆค่ะ
อ๋อพามาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ค่ะ
พามาเรื่อยๆไม่ใช่ว่า ไม่อยากให้อยู่นี่นะครับแต่เกรงใจ นักขัน แล้วก็เกรงใจควานเขาด้วยนะครับ อืม ก็อยากจะอยู่นี่แหละครับ ถ้าอยู่นี่ก็สบายหน่อย
อืม <laughs>
สบายอ่าช้างสบายครับ แต่คนดูแลลำบากนะครับ
อืม
ถ้าอยู่ด้วยกันก็ ถ้าอยู่รวมกันเลยก็ดูแลง่ายนะครับ
เพราะว่าควานก็ต้องดูแลทั้งพายคำน้อย สีดาวท่าตูมนะคะ ไหนจะวิ่งลงมาดูพี่หนุ่มสุรินทร์ด้านล่างด้วยนะคะ มาก็จะเกรงใจควานนะคะ คือนานๆได้มา
ไปนั้นนะครับ ไปทุกงาน
อืมเป๊ปซี่ก็อยู่นู่นนะคะ
สี ซื้อมานได้ไหม ซื้อมานไหม
เขางับไปแล้ว
เอาไหม
<laughs> อาซีบ่ ไปแล้ว
ครับผม ครับผม
อ่าตอนนี้ควานก็ตรวจโซ่แล้วนะคะ
วันนี้เหรอ วันนี้ก็ยังไม่ไปเลย ผมนึกว่าโกยมาแล้วเนาะ
ปึ๊บ อ๋อตอนนี้พี่หนุ่ม
นี่
พี่หนุ่มก็
บิ๊กเต้แต่เพลาะเพลาะนี่เด้อนี่บิ๊กเต้แต่เพลาะเพลาะ
ก็ละ
ไอ้ประตูนี้
บอกอืม เราบุญสดนะ
มองซองโยงไงมองซองโยงซองโยง ซองโยงคอยไอ้ชูซะ
โอ้ปล่อยลมออกพร้อมนะคะ อืม
ได้ย่าไปย่าไปเลย
ก็รอเวลาแก่เนี่ยใช่
เรียนเต้เพลาะเพลาะไอ้กระบวนว่ะ
อืมแป๊บซี่เดี๋ยวเพื่อนจะกลับบ้านนะคะ อืมคืนนี้ก็จะเหงานะคะมีเพื่อนซีอยู่ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อะไร
โอ้ก็ให้ไปดูช้างให้คุณปู
หมูแบรนด์โทรมาทำไมคะ
ให้ไปดูช้างให้คุณปูครับคุณปูยังไม่มา
เหรอ
นี่
อ๋อ คุณปู่ไม่อยู่บ้านนะคะหมูแบรนด์ให้พ่อไปดูช้างให้คุณปู่นะคะ
ว่าเยอะ ไปโมกวะน่ะ เออไม่ได้เต็งโมกไปไว้
อ่าตอนนี้ก็พี่หนุ่มก็กินน้ำก่อนนะคะ อ่าเราดูให้พี่หนุ่มเรากินน้ำก่อนนะคะ
ครับอยู่ที่เก่าอยู่นะครับตอนนี้นะครับอยู่กับแม่บ้านสวยๆครับ ดูที่หุ่นแต่ละคนนะครับแม่บ้านนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
เก็บอาการไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับ <laughs> รู้สึกว่า ต่างคนเริ่มจะมีไอ้หนังท้องแล้วนะครับเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
อากาศปีนี้มันหนาวก็เลยต้องเก็บไขมันเยอะ
ปีนี้มันหนาวนะครับบอกว่าต้อง กินไอ้น้ำมันหมูเยอะๆนะครับ ไปดูครับว่าพี่หนุ่มของเรานะครับอาบน้ำแต่งตัวรอนะครับพร้อมที่จะเดินทางนะครับ กลับไปบ้านยี่สิบหลังแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าจะเดินไปถึงก็ไกลพอสมควรนะครับ พี่หนุ่มสุรินทร์กว่าจะเดินไปถึงก็อาจจะค่ำได้นะครับเพราะว่า ระยะทางก็ประมาณสัก สองโลได้มั้ง ระยะระยะทางไปถึงบากิโลฮะ ประมาณสามกิโลนะครับเดินไปบ้านยี่สิบหลังนะครับก็ไกลพอสมควรนะครับก็ต้องให้พี่หนุ่มอาบน้ำอาบท่าเสริมโลก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ
ถึงเวลากลับแล้วเดี๋ยวก็ถึงเวลามาอีก
อ๋อ บางทีก็ไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อก็อยากไปอยู่ที่บ้านบ้างนะครับอยู่นี่บ้างก็ได้เดินได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ กว่าจะได้ ออกแต่ละครั้งนะครับเพราะว่าควานก็มีอยู่ควานเดียวนะครับอืม ควานเดียวดูแลสามเชือกนะครับ คือกว่าถ้าไอ้สมมติว่าเรา ไว้ผูกไว้ที่นี่นะครับนายจะวิ่งมาดูแลช้างอยู่ทางนี้นะจะวิ่งไปดูแลช้างอยู่ทางโน้นเองนะครับก็ แต่ละวันนะครับต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ควานคนเดียวนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า แต่ก็อยากจะเอาช้างไว้อยู่นี่แหละครับแต่ว่า ก็เกรงใจควานขันด้วยแล้วก็ ดูแลยากด้วยนะครับคนคนเดียวนะครับ
ความสันจะลำบาก
ควานควานลำบากไหมครับถ้าอยู่แบบนี้นะครับ
ไหนจะไปปูตรงใบไหนจะมาตัวนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ ครับผมเดี๋ยวปิดน้ำให้ครับ อ่า ควานเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับ
ผมห้าสิบแปดแล้ว
โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับควาน โอ้ไล่เรียกครับผู้ใหญ่หมอนะครับ นี่ ดูครับ เอาเป๊ปซี่จะลงด้วยไหมครับเป๊ปซี่นี่ จะลงน้ำด้วยไหม อ๋อเป๊ปซี่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาลงนะครับ คือจะส่งพี่หนุ่มกลับบ้านก่อนแล้วค่อยมา ทำความสะอาดแล้วก็ ให้พี่เป๊ปซี่กินน้ำนะครับ ตอนนี้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับนี่ อ๋อ คือย้ายไปอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะว่าตรงนี้แดดเริ่มถึงแล้วครับ แดดเริ่มถึงแล้ว ช้างพลายเป๊ปซี่เป็นช้างที่นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งครับแล้วก็ ดุมสมบูรณ์เลยครับสมบูรณ์มากนะครับพลายเป๊ปซี่นะครับ แต่บางทีก็ไม่แน่นะครับอาจจะตกมันเร็วๆนี้ก็ไม่แน่นะครับ
ย่าอยู่ไหน
ต้องต้องถาม ต้องถามควานขันก่อนนะครับว่าอยากรวยหรือยัง ควานขันครับอยากรวยหรือยังครับ อ๋อควานขันบอกว่ายังไม่อยากรวยนะครับเพราะว่ารวยตอนนี้
มีโบน้ำมัน
อ๋อ <laughs> ยังไม่อยากมีโบน้ำมันนะครับควานขันบอกว่าอย่างนั้นครับ ยังไม่อยากมีโบน้ำมันนะครับ นะ รวยแล้วใช่ไหมครับ พลายแก้วใช่ไหมครับ
ผมรวยแล้ว
สักใบใช่ไหมครับโอ้ตอนนี้กล้วยอาเจียงนะครับก็บอกว่ารวยแล้วนะครับมีโบน้ำมันเช่นกันนะครับ
ผมได้แล้วคุณบอหนึ่งได้แล้วครับ
ไหนครับคนไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างบนนู่นเลยครับ
เชือกไหนครับ
เชือกพี่โก้ครับผม
โอ้พี่โก้ก็มีโบน้ำมันเช่นกันนะครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วนะครับ
มับเลย
มองแต่ละคนมีแต่คนรวยนะครับมีโบน้ำมันเป็นตัวเป็นของตัวเองนะครับ รวยกันทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้พลายเป๊ปซี่ยังบอกว่ายังไม่อยากรวยทางทางอ้อมนะครับ ยังไม่รวยทางอ้อมยังไม่อยากรวยทางอ้อมนะครับก็ขอให้ อ่าช่องกลวยอาเจียงแล้วก็ ให้พี่โก้เขามีโบน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจนะครับ เจนะครับ ที่มีบ่อน้ำมันเช่นกันนะครับ
โบน้ำมันสามโบ
โอ้มีอยู่สามโบนะครับไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
แค่โบเดียวก็เรียกว่าเจแล้วนะครับ นี่ถึงสามโบนะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ สังเกตดูที่กระเป๋านะครับ
สามโบกับเก็บไว้ในท้อง
<laughs> กระเป๋าตุงนะ
กระเป๋านี้มีแต่เอกสารค่ะ
อ๋อ กระเป๋าตุงนะครับ กระเป๋าตุงมากนะครับ ไม่ธรรมดาครับเจนี่ มีบ่อน้ำมันอยู่สามบ่อแต่ว่ามีแล้วบ่อหนึ่งเหลืออีกสองบ่อนะครับ ยังไม่มีนะครับโอ้ยังไม่ยังไม่ขุดออกมานะครับ ยังเก็บซ่อนไว้อยู่นะครับ
จะเอาคะแนนไปมอบให้ปูรุนมี เอฟ ซี ส่งมาให้
วันนี้จะไปไหนต่อครับ
ผมเหรอครับ มาช่วยเดินเขาครับ
อ๋อ
เป็นจตุรงคบาท
งานงานงานไหนงานนั้นนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ถ้าเรื่องระทึกต้องที่ช่องกวยอาเจียงนะครับ ถ้าเรื่องระทึกนะครับ อ่า ต้องเข้าใจนะครับ
ก็ บังบังเอิญครับบังเอิญบังเอิญ
อ๋อแต่ว่าได้ข่าวว่ามีระทึกนะครับ
บังเอิญ
ต้องติดตามนะครับ ต้องติดตามนะครับ ใน ช่องกวยอาเจียงอีกนะครับ ยังไงก็ดูช่องกวยอาเจียงเสร็จก็มาดูช่องพลายแซมสันขวัญเมืองต่อนะครับอย่าลืมนะครับ
ซี่ด้วยครับ
อย่าลืมนะครับ
เป๊ปซี่แล้วก็ นมสลินด้วย
โอ้ เป๊ปซี่ด้วยนะครับเป๊ปซี่แล้วก็นุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับ มาดูทุกๆช่องนะครับ ให้กำลังใจชาวช้างนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆแรงใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เข้ามารับชมนะครับนะยังไงก็ฝากโครงการของเราด้วยนะครับ ในโครงการสร้างโรงพักช้างนะครับ หรือว่าปฏิทินของเรานะครับ ต้องการ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากโครงการด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามในช่องพลายเสียมสั้นขวัญเมือง ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ